สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เฮามาตามต่อแนวทางจากเมืองนอกล่ะค่ะ ทางอิสราเอลเนาะค่ะเนาะ ของหลานชายล่ะค่ะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาแล้ว เป็นงวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะวันที่หนึ่งธันวาค่ะ ที่หนึ่งทคหกเจ็ดค่ะธันวา งวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาเลขวิ่งล่ะค่ะ เลขจับคู่ เลขจับคู่อาจจะจับว่าถูกเนาะค่ะเนาะแต่ตัวเลขของเพิ่น สูตรคำนวณของเพิ่นให้มานะเลขวิ่งเขาทุกงวดล่ะค่ะ จับคู่หลุดแต้มเดียวค่ะ เขาไปเบิ่งคลิปก้อนหนานี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะเก๋ลำไยบ่ได้เอาตัวเลขมานำค่ะ ตัวเลขก็บ่ได้เอาตัวเลขมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮามาตามต่องวดประจำวันที่หนึ่งล่ะค่ะ วันที่หนึ่งเพิ่นให้มาแล้วกะเขามาเบิ่ง ไปนำกันล่ะค่ะ มันจะไปชนเลขดังเลขเด่นอาจารย์อื่นเพิ่นบ่มีตัวมักตัวชอบบ่กะ เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เอามาบอกต่อเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อสูตรของเพิ่นล่ะค่ะ สูตรตัวเลขของเพิ่นนี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ดอกค่ะ เพิ่นให้มาย่ำใดเข้าทุกงวดค่ะ เลขวิ่ง เลขจับคู่กะจะมีหลุดเป็นบางงวดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นชุดบนค่ะ ชุดบนเพิ่นให้มาเป็นเลขห้าค่ะ ชุดบนเลขวิ่งห้าค่ะ ค่ะ ชุดบนเพิ่นให้วิ่งไปที่ห้า ชุดนี้เป็นจากทางอิสราเอลล่ะค่ะ ค่ะ อิสราเอล ค่ะ เป็นจากทางหลานชายอิสราเอลเพิ่นให้มา เลขวิ่งงวดนี้ บนมาหาค่ะ เลขบนมาหา เลขจับคู่เพิ่นจับมาให้ ห้าศูนย์ค่ะ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าศูนย์ ห้าห้า แปดศูนย์ หนึ่งแปด แปดศูนย์ หนึ่งแปด ห้า เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปดค่ะห้าเจ็ดห้าแปดเลขวิ่งเพิ่นมาหาล่ะค่ะ เลขวิ่งบนของเพิ่นมาหาจับคู่มาให้ไม่อยู่ หาหกคู่เนาะค่ะเนาะหกคู่ก็จะไม่ติดแปดแปดศูนย์หนึ่งแปดห้าแปดล่ะค่ะ เลขสามตัวสองตัวค่ะเลขสามตัวบน สามตัวบนเพิ่นให้มา หก หนึ่ง แปดค่ะหกหนึ่งแปด สี่ ห้า ศูนย์ค่ะสี่ห้าศูนย์ สาม หก แปดค่ะ สามหกแปดอันนี้ก็จะเป็นเลขสามตัวล่ะค่ะเลขสามตัวของทางอิสราเอล เลขสามตัวบนกับสองตัวเนาะ จะเป็นชุดล่างค่ะ เลขล่างเพิ่นสิมาตัวใดค่ะเดี๋ยวเบิ่งเลขล่าง เลขล่างเพิ่นให้มา เป็นหกค่ะ หกวิ่งมาหก ข้างบนห้าข้างล่างหกค่ะ ห้าหกเนาะห้ากับหก ค่ะ อันนี้ชุดล่าง เลขวิ่งเด่นล่างค่ะมาหก งวดที่แล้วของเพิ่น วิ่ง มาเข่าค่ะวิ่งมาล่างกับเข่าล่างแต่ว่าเพิ่นจับคู่ว่าถูกค่ะ วิ่งมาบนกับเข่าบนอยู่จับคู่กับลุดไป แต้มหนึ่งค่ะ อันนี้ล่างเพิ่นให้มางวดนี่เป็นเลขหกค่ะ จับคู่มาให้ก็จะมีอยู่ หกศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกกับกลับเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะกลับเอา หกศูนย์ หกสี่ หกสี่ หกห้า หกห้า หกแปด หกแปด เก้าแปดค่ะ เก้าแปด อันนี้เป็นชุดล่างค่ะชุดล่างวิ่งมาหก เพิ่นให้ไม่มีอยู่หาคู่ค่ะหาคู่ วิ่งหก จับคู่มาให้กะจะมีหก ค่ะติดมากก็คือหกเนาะค่ะ บนหาล่างหก ข้างบนหกคู่ข้างล่างหาคู่ค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเด่นน้ำกันค่ะตัวเด่นตัวเน้นของเพิ่น ชุดสามตัว ชุดสามตัวเพิ่นเน้นไปที่ ชุดสามตัว สามหกแปด ค่ะ หนึ่งค่ะ ให้สามตัวเด่นสองสุดค่ะสามตัวเด่นหกหนึ่งแปดค่ะ หกหนึ่งแปด เลขสองตัวเพิ่นกระเด็นไปที่เลขสองตัวเนาะ ค่ะ ห้าแปด ห้าศูนย์ ค่ะ วิ่งเด่นมาหา ห้าแปดห้าศูนย์ สองคูค่ะสองคูบนเด่นสองคู ค่ะ ห้าแปดห้าศูนย์ค่ะ เลขสามตัว เลขสามตัวก็อย่าลืมค่ะจับเล่นเอาค่ะอาจจะบ่มีหาสี่ค่ะหาศูนย์มี หาสี่บ่ได้จับเนาะห้าสี่สี่ห้าก็อย่าลืมค่ะคู่นี้ เลขล่าง เลขล่างเพิ่นเด่นไปที่ หกสี่ หกสี่ หกแปด หกสี่หกแปด ค่ะ หกสี่หกแปดเลขสามตัว เลขสองตัว ย่างละสองคูค่ะ บนสองคูค่ะเด่นหายสองคู ล่างสองคูเนาะข้างล่างวิ่งล่างหก จับคูมาให้หกศูนย์หกสี่หกห้า หกแปดเก้าแปดค่ะเก้ากับหกกับหัวขึ้นกับหัวลงก็ว่าได้ละค่ะ เป็นถ้าว่าเป็นหกแปดก็จะเป็นเก้าแปด ค่ะ เด่นไปที่หกสี่หกแปดค่ะ เลขข้างบน เลขข้างบนวิ่งหา วิ่งหาจับคู่มาให้ห้าศูนย์ห้าห้าแปดศูนย์หนึ่งแปด ห้าเจ็ดห้าแปด เด่นไปที่ห้าศูนย์กับห้าแปดค่ะห้าศูนย์ห้าแปด เลขสามตัว หนึ่งหกหนึ่งแปดสี่ห้าศูนย์สามหกแปดค่ะสามคู่ สามคู่เด่นเด่นนี่แหละค่ะมักตัวใดก็ลอกตัดเล่นเบิ่งเนาะเพิ่นก็ตัดมาให้ล่ะค่ะ ห้าแปดหกแปด ค่ะ ห้าศูนย์สี่ห้าค่ะ ค่ะเลขสามตัวนี่แหละค่ะ ถ้าจะตัดมาเหมือดก็จะหลายเนาะเพิ่นก็ตัดให้มาเป็นบางคู่ค่ะ ตัดมาให้ตัวที่มักที่ชอบล่ะค่ะแนวทางของเพิ่น หากมักหากชอบก็ตามได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเอามาบอกต่อ ก็เอามาบอกทาง เอฟ ซี ต่อล่ะค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจลำไยบ่มีหยังหลายค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะ โศกๆมันๆน้ำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ